ตอนนี้ผมกำลังสนใจเลี้ยงเม่นแคระอยู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าตาของน้องให้ดู ทั้งนี้ ในส่วนของการรีวิวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ พอดีสถานที่ท่องเที่ยวก็โดนโควิดกินไปละ ก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าผมมีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจเนี่ย ผมจะพยายามมาทำคอนเทนต์เพิ่มให้นะครับ ช่วงนี้ดู สาระน่ารู้ จากเม่นแคระไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมกันครับ ครับสำหรับ อี พี แรกเรามาเริ่มจากอุปกรณ์ในการเลี้ยงเม่นกันก่อนเลยนะครับ เท่าที่ผมศึกษามานะครับ ก็คือจะมีกรงนะ กรงเนี่ย อันนี้ผมเป็นกรง ประกอบเองทำจากอะคริลิกนะครับ ก็ ความลึกเนี่ย หกสิบ เซน ความยาวเนี่ย เก้าสิบ นะครับ แล้วผมทำสูงไว้สัก ยี่สิบห้า เซนนะครับ เพราะเผื่อเขาโตนะครับ เขาจะได้ปีนไม่ได้นะครับ มีสั่งตัด ต่ออะคริลิกเป็นบ้านขึ้นมานะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าในส่วนของ บ้านเม่นเนี่ย ตามงบของแต่ละคนนะครับ บางคนอย่างประหยัดหน่อย ก็อาจจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับ ตัวพื้นเนี่ย ก็ไม่ต้องมีก็ได้ใช้พื้นห้องไป แล้วก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยมากั้น แปะสกอตเทป ตามมุมหน่อย ให้มันเป็นทรงก็ได้นะครับ เลี้ยงเม่นนี่ประหยัดมาก ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะนะครับ บางคนไปซื้อถังพลาสติกใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบ้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า บ้าง อย่างนั้นเม่นก็อยู่ได้นะครับ คือก็ให้มีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งหน่อยนะครับ ก็จะดีนะครับ อันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นถ้วยอาหารนะครับ เนี่ย เล็กๆก็ได้ อันนี้จะเป็นอาหารเม่นนะครับ ที่ผมใส่รอไว้ละ หลักการคือให้มันมีน้ำหนักหน่อย เวลาเม่น มากินเนี่ย มันจะได้ไม่ทำหกเลอะเทอะนะครับ อันดับที่สามนี่จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ กระบอกน้ำเนอะ อันนี้ผมซื้อแบบ ตรงนี้ ให้ดื่มได้เลยนะครับ เนื่องจากผมเห็นหลายคลิปนะครับว่า บางคนเป็นกระบอกแบบเป็นลูกกลิ้งนะ ซึ่งจริงๆเดี๋ยวผมก็จะใช้แหละ ผมกำลังสั่งมาอยู่ บางทีเม่นเขาโตแล้วเนี่ย เขากินน้ำจากลูกกลิ้งเนี่ย เขาจะน้ำออกมาไม่ทันใจเขานะครับ เขาก็จะเกรี้ยวกราดนิดนึง มีกัด กัดตัวอลูมิเนียมตัวลูกกลิ้ง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เอามาลองนะครับ เขาก็จะดื่มได้อย่างเต็มที่เนาะ ไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะครับ พอดื่มหมดเนี่ยปริมาณน้ำตรงนี้มันก็จะไหลลงมาเติมตรงนี้เอง ก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ แรงดันน้ำนะครับ น้ำมันจะไม่ล้นนะครับ ก็คือใส่ให้มัน มีน้ำอยู่ตรงนี้อยู่เสมอแหละในกระบอก แล้วเดี๋ยวเขากินไปปุ๊บมันก็หล่นลงมาหล่นลงมาเติมให้เรื่อยๆนะครับ อันดับที่สามเนี่ยผม เบื้องต้นตอนนี้ผมใช้แผ่นรองซับฉี่นะครับ อันนี้เป็นของโลตัสเนาะ แต่ เดี๋ยวผมจะสั่งผ้ารองซับฉี่มา คือใช้แทนตัวนี้นะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ย มันก็ตกประมาณแผ่นละ สิบ กว่าบาท สิบสอง บาท สิบห้า บาท แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่รุ่นที่เราเลือกเนาะ ผมว่าระยะยาวมันอาจจะเปลืองตังค์นิดนึง ผมก็เลยไปซื้อแผ่น ผ้าซับฉี่มาแบบซักได้ ก็คือเอามาปูปุ๊บ หลังจากเม่นฉี่หรือมันเริ่มสกปรกเราก็ไปซักแล้วก็ตากแดดแรงๆเนาะ อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ซื้อใน Shopee เนาะ ขนาด ห้าสิบคูณเจ็ดสิบ เซน เนี่ย กางไปก็เกือบทั้งคอกแล้วนะครับ เกือบทั้งกรงแล้วนะครับ ผมก็จะซื้อมาสองผืนสำรองเนาะ เผื่อว่า ซักผืนหนึ่ง ระหว่างตากแห้ง ผมก็จะใช้อีกผืนหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ผมเอาไปซักก่อน อ่า อันนี้อันดับต่อไปผมก็มี อันนี้เรียกว่าจักรวิ่งเนาะ เนี่ย ขนาดเนี่ยครับ ให้เขาได้ออกกำลังกายนะครับ เขาจะได้ไม่เครียด ขนาดเนี่ย สามสิบสอง เซนนะครับ ซื้อมาเลยครับ อันเดียวแล้วก็ถ้าจะเลี้ยงเม่นยาวอยู่แล้ว ผมว่าก็ซื้อทีเดียวเลย ไม่งั้นสุดท้ายเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ ไปซื้อ ยี่สิบห้า เซน ไปซื้ออันเล็กๆแบบ หนูแฮมสเตอร์ไม่ได้นะครับ เม่นมันตัวใหญ่กว่าเยอะนะครับ อันเนี้ยดูมือผมเนี่ย มันใหญ่มากจริงๆ แล้ววางไปกรงที่ผมทำมาด้วยความสูง ยี่สิบห้า เซนเนี่ย ดูครับ ทะลุกรงนะครับ นึกว่าชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีคนะครับ ดู มันทะลุกรงนะครับ คือความสูงของมันเนี่ยสูง สูงกว่ากรง ยี่สิบห้า เซนของผมจริงๆ ก็สำหรับใครที่ซื้อเป็นกล่องพลาสติกมาเลี้ยงน้องอะนะ ก็ ในส่วนนี้ก็ซื้อมาได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบไม่ได้ปิดฝาน้องนะครับ เลี้ยงแบบโอเพ่นน้องก็เลี้ยงได้อยู่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องปิดฝา เดี๋ยวจะหาว่า เอ๊ะ มันสูงแล้วมันจะซื้อกล่องพลาสติกมาเลี้ยงได้ไหม อ่า เลี้ยงได้นะครับ ผมก็เห็นหลายคนเลี้ยงนะครับ อ่า อันนี้ ค่อนข้างดีเลยแหละครับ อันนี้ ตัวนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบ อ่า ที่เหลือจะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนาะ เนื่องจากเม่นเนี่ยว่าเขาเป็นสัตว์ที่ชอบมุดนะครับ นั้นอันนี้คือแกนทิชชู่เปล่านะครับ ที่ใช้แล้ว ใช้เสร็จเราก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะโยนไปใน โยนไปในกรงเขานะครับ อันนี้ก็แกนสกอตเทปนะครับ ปิดท้ายให้เขาหน่อย จะได้มืดๆ หรือว่าเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ย อันนี้เป็นเก้าอี้นั่งของเล่นเด็กนะครับ เตี้ยๆ เนี่ย พอดีมันมีรูนะครับ ให้เขาได้มุดอยู่ได้ ให้เขาเล่นได้ ผมก็ว่าจะใส่ไป เสร็จแล้วครับ อุปกรณ์เลี้ยงเม่น ไม่มีอะไรเลยครับ ง่ายมากเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวต้องมีอีกนิดนึงนะครับ ขาดอาหารเม่นนะครับ ต้องมีอาหารให้เขาด้วยนะครับ อ้าว อย่างสุดท้ายก็คืออาหารเม่นนะครับ อันนี้ยี่ห้อ อะไรอะ มาสโคต้านะครับ อาหารเม่นโดยเฉพาะ อันนี้ หกร้อย กรัมนะครับ ราคาประมาณสัก สามร้อย บาท สามร้อย กว่าบาท แล้วแต่ แล้วแต่ร้านนะครับ ว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่ อาหารเม่นที่ดีๆ ที่เขานิยมกันก็จะมี สาม ยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่ง จะเป็นยี่ห้อเฟนะครับ เอฟ เอ วาย เฟ สอง ยี่ห้อ มาสโคต้า สาม นี่จะเป็นยี่ห้อมาซูรินะครับ อันนี้เรียงจำตามราคาเท่าที่ผมสืบมานะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงกว่ากันเยอะนะครับ ถ้าไม่ได้ให้กินของพรีเมียมนะครับ มันจะมีอาหารที่พรีเมียมนำเข้ามาจากเมืองนอกอยู่ ผมเห็นอันนั้นราคาจะสูงเลยครับ แต่ต้องบอกว่าเลี้ยงด้วยมาสโคต้าเนี่ยก็หล่อแล้วนะครับ คือไม่ได้ขี้เหร่นะครับ อันเนี้ยหกร้อยกรัมถุงใหญ่เลย ผมว่าถุงใหญ่มาก เลี้ยงได้เป็นเดือนนะ ประมาณ สามร้อย บาทเองเท่านั้น อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาทั้งหมดเนี่ย มาจัดลงตรง ตรงนี้เนาะ ต้องบอกว่าตรงนี้ผมก็จัดไปบ้างละ ผมก็เอาแผ่นรองฉี่เนี่ยมาลอง เนี่ยมาลองใช้สองแผ่นละ อันเนี้ยที่เขาคุยกันในเน็ตก็คือมีเสื้อตัวเองเนี่ยที่มีกลิ่นที่ใช้แล้ว ที่เราใช้แล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นตัวเราอยู่ให้มาวางไว้ ให้เม่นได้ซุก หนึ่ง ให้เม่นได้ซุกนะครับ สอง ก็คือเม่นจะจำกลิ่น ทำให้เราสามารถจับเขาได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ได้จับได้เร็วขึ้นดิ ก็คือเวลาจับอ่ะเขาจะไม่ขู่เรา แล้วเขาจะเชื่องง่ายขึ้น ให้เราสามารถเล่นได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเม่นเนี่ยเขามีขนที่แหลมนะครับ ซึ่งถ้าเขาเชื่องแล้วเนี่ย เขาก็จะทำขนตรงนั้นเนี่ยให้มันนุ่ม มันก็จะเหมือนขนสัตว์ธรรมดานะครับ ไม่สิ มันจะไม่เหมือนขนสัตว์ธรรมดา มันก็จะไม่แข็งอะ เอางี้ แต่ถ้าเวลาเขากลัว เขาโมโห เขาหงุดหงิด เขาจะทำขนน่ะ ให้มันแข็งนะครับ ซึ่งเราจะจับเขาไม่ได้นะครับ จับได้แหละ ถ้าคุณไม่เจ็บ แต่ผมมาเจ็บนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ตัดอะคริลิกมาเหลือเนาะ ผมก็มาวางไว้หน่อย เป็นคานให้มันมืดๆ ให้เขาเผื่อ เผื่อมุดได้ เผื่อเข้าบ้านได้ เพราะบ้านตรงนี้มันสว่าง อันนี้ก็ดีไซน์ได้เองเลยนะครับ นี่ผมก็เอาแผ่นรองซับฉี่วาง แล้วก็เอาเสื้ออีกสักผืน เผื่อให้เขาซุก เนี่ยผมก็วางวางไป วางให้มันมืดๆหน่อย มีซอกๆก็วาง นี่แล้วแต่วางเลยนะครับ นี่ให้มันอยู่ใต้ผ้าหน่อย มันก็จะดูมืดๆ ก็น่ามุดหน่อย น่าเล่น นี่ครับเสร็จแล้วครับ กรงเม่นที่ผมจะเลี้ยง อาหารก็มีแล้วน้ำก็มีแล้ว เดี๋ยวรอไปรับเม่นมานะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมโชว์ไป ราคารวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันสามารถถูกกว่านี้ได้นะครับ เลี้ยงเม่นไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพยายามจะลงคอนเทนต์ต่อๆไปให้ครับ สวัสดีครับ